มาดูเมนูอาหารเที่ยงของพวกเรานะวันนี้
สวัสดีค่ะ มาดูเมนูอาหารเที่ยงของพวกเรานะคะ อยู่กับแอดนุกกี้ช่อง adisornfamily ค่ะ โอ้โห เปิดฟังพี่หนูนาไปด้วย วันนี้นะคะนุกก็เอา กุนเชียงนะคะ
ใครไม่ชวนกันเลย
เอากุนเชียงอยู่บ้านนะคะ
ไปเลยนะครับ
เอามาทอดกินอยู่ที่นี่ เป็นกุนเชียงปลานะคะ
ไม่รู้ว่ามัน
ทอดแล้วบอก
บอ เนี่ยทอดให้พี่กิน แล้วเราจะเอาลงได้ไหมหรือว่าต้องรอสุกก่อน ต้องรอไหมคะ
เอาลงก็ได้
เพื่อนผมเป็นเจ้าของเป็น
เขื่อนตรงนี้จะไม่ไกลจากบ้านนะคะ
อืมอืม
บรรยากาศ
แล้วก็มีเส้นมะละกอด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่หนูนามาก็
นี่
ค่อยตำนะคะ
เอาไปคือดังไฟนะ
เพื่อนที่เรียน
คือดังไฟใส่เตา
แต่ว่าส้มตำนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส้มตำ ปลาร้านี่คืออร่อยมากสำหรับเที่ยงนี้นะคะ
น่าจะมีหลายคน
ส่วนนี้ก็เป็นอาหารของแบบ ลุงศรีนะคะ ต้มปลาหลดบ้านหนีป้ามีใครเคยกินไหมปลา บ้านนุกเรียกว่าปลาอะไรปลาหลด <laughs> แม่นบอทางนี้ฮ้องว่าปลาหยังแม่
ปลารส
ปลาลดเหมือนกันนะคะ
ถ้ามีโอกาสคงได้ไป
อันนี้ล่ะคะ
แกงเขียดน้อย
แกงเขียดน้อย
พ่อปู่ คือ
แล้วก็เราซื้อลาบสุกมาด้วยนะคะ2ถุง เดี๋ยวไว้ให้พี่หนูนาด้วย แล้วก็มะม่วง
ระหว่างนี้นะระหว่างรอพี่หนูนา
แล้วก็มีอาหารก็มาแชร์กันนะคะ
ข้าวรอ
วันนี้เรามีลาบเนื้อสุก
ก้อยสุด
ก้อยสุกเนาะก้อยสุก
ซื้อมาจากเตางอยนะครับ
แล้วก็
เออ
มีกุนเชียงทอด
เราต้องกลับรถ
แล้วก็ส้มตำค่ะ
เขา ปิด
ทานง่าย อร่อยด้วย
เออ
คุณแก้วใจสวัสดีครับแอดสอนสวัสดีครับ
วันนี้เป็นเจ๊อีกแล้วนะคะ ใส่สี อันนี้เขาเรียกว่าสีเลือดนก
ช่างก็มานั่งรอกินข้าวนะ
ถูกไหม สีเลือดนกนะคะ ถ้าเป็นสีหนึ่งนี่คือแบบตัดกับนกแน่เลย
เออ
ใส่กันมาโดยไม่ได้นัดหมาย
เขาปิดค่ะทุกท่าน
ฮะ
น้องแมวเหมียวก็วิ่งเล่นกันอยู่แถวนี้นะครับน้องดิวพาเล่นอยู่นะครับ
เขาปิดอะไร
ไม่ว่าจะเป็นใบตาลกับใบหยกนะครับ ใบหยกก็อยู่หลังข้างบ้านนะครับ
สำหรับใครที่ถามหาโนอานะคะนี่
ใบหยกใบตาล
อาหารน้อง เป็นน้ำ เป็นตุ๊กตาเหม็น ตุ๊กตาที่โนอาชอบ อึบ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 
นี่ของเล่น
วันนี้วันหยุดราชการเพราะว่าวันนี้นะเป็นวันฉัตรมงคล
อันนี้คือนอน เพราะว่าง่วงแล้ว อิ่มแล้วนอนได้ เดี๋ยวประมาณบ่ายๆเขาตื่นเขาก็จะอยากไปดีดาดีดาอยากออก
เอาเลยปิด
คุณ FC บอกว่าน้องเคซี่
ไปเล่น
โนอา
ชอบพาทัวร์โบ๊ทไปทุกที่ใครให้ไปก็ไปนะเป็นความสุขจากลงตกงานครับผม
กดตุ๊กตาหน่อยเนี่ย มันจะได้อุ่น
อันนี้เป็นน้องชื่ออะไรคะ
ดีแล้วครับ
น้องดิว
ครับลองดูครับ
น้องดิวเป็นลูกของช่างที่มาทำฝ้าให้บ้านใหม่พี่
ดีแล้วนะครับ ภาวัตทำบา
โอ้ย
หนูนา
ทำไมโนอาหูยาวจังเลย
ภาวัตทำบุญนะครับ
ทำไมโนอาหูยาวจังเลย น้องอาเป็นหมาพันธุ์ครับ
อ๋อครับ
บีเกิล หูเขาก็เลยยาว
วันนี้วันฉัตรมงคลเขาเลยปิด
วัยกำลังกินกำลังนอน
หูสวยมาก
เป็นไงคะแอดวันนี้แดดออก
ครับ
2-3 วันฝนตก ซักผ้าแห้งไหม ไม่แห้ง
ซักผ้าเกือบไม่แห้งครับ
เกือบไม่แห้ง
ดีดีแต่ว่ามันเก็บผ้าทันแล้วเอาไปตากในร่มเอาครับของผมก็เพิ่งเก็บไปเมื่อวานครับ ยังเหลือของนุกกี้ครับของนุกกี้น่าจะตากอีกวันนี้น่าจะแห้งนะครับถ้าแดดออกนะ
อือหือ
เพราะว่าเก็บเข้าข้างในบ้านให้แล้วครับผมกินก้อนเลยครับช่างหิวพักกันหิวนะครับ
จ้าจ้าก่อนเลยค่ะ ถ่ายดูหน่อยแป๊บนึง
นะเพราะว่าช่างก็ทำงานเหนื่อยนะครับแล้วก็กินแล้วก็ต้องรีบพักนั่นกันนะครับ
แม่
ค่ะในระหว่างที่รอพี่หนูนานะคะ
เลี้ยงมะเขือหน้าบ้านให้แน่นะ
ไปทำธุระนะคะที่กกอกเนาะ
อืม
อันนี้มะเขือก็นะ
วันนี้เราก็เพิ่งจะขึ้นมาเกือบจะเที่ยงนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้ช่วงบ่ายรอพี่หนูนากลับมาเดี๋ยวนุกจะ ช่วยพี่หนูนาไลฟ์สดขายเสื้อผ้านะคะ
มาทำยุ่ง
มีตลาดนัดของพี่หนูนานะ
เออเขาปิด เพราะว่าวันนี้มันเป็น
ครับ
เรามาลุ้นกันว่าจะขายได้มากได้น้อยนะคะนุกก็มาช่วยเต็มที่นะคะ
วันฉัตรมงคลเขาหยุด
ฝากพี่ๆทุกท่านนะคะ
น้องนิ้วบอกกินข้าวบ่มาไหม
สนับสนุนแล้วก็ ใครที่อยากได้เสื้อผ้านะของพี่หนูนาเนาะไปใช้หรือว่า
หนูนา
ไปให้ลูกหลานก็ติดตามชมกันได้ในไลฟ์สดของพี่หนูนาได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้
เรียกก็ลืมเนาะ กับผู้ใดเราจักว่ากับไปพุ่นไปที่เนาะเฮาก็ได้
พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ adisornfamily ด้วยนะคะ ดันๆให้ถึง40,000 sub ด้วยนะคะ
ครับผมขาดอีก300 sub นะครับ อ่ะนุกกี้ไปกินข้าวเรากินก่อนเลย
ไม่รอนั่น รอทอดอันนี้ก่อน
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะครับ นะ เรา
รับในสายยังบ่ได้ฮอดสำหรับโกโก้ยังอยู่ในภูผายนอยู่เดี๋ยวนี้
แม่นบ่ยังบ่ขึ้นไปบ่
อย่าง
มาดูนี่ครับกับข้าวโอ้ไม่ยังนะครับเขียนน้อยบ่
อันนี้
ครับแกงเจ็ดน้อยน้อยคน
โอ้แกงเขียดน้อย
อันนี้เผ็ด
อ่า
เขียดน้อยหน้าบ้านนี่แหละ
อืมอยู่ในคลองนี่บ่หรือว่าอัน
เพื่อน
ทุ่งนา
เดินมันมีวัดครับเจ็ด
เพื่อนป่ะเพื่อน
หลัง
น้อย
อ๋อ
บ้านพี่หนูนานี่ก็
ครับ
หลาย
บ้านเพื่อน
อืม
พี่เอเดี๋ยวเอาจานนี้มาให้หนูแป๊บนึงจานราดไม่จาน
<laughs> แบ่งไว้นะครับ นี่คือกับข้าวเที่ยงของเรานะ เดี๋ยวเอาติบข้าวหลังช่างซ่อนนะฮะ กินกันอยู่สองคนหนึ่งข้าวหลายหลายนะครับจักอย่างนะ <laughs> คือปกติคือนึ่งไว้เผื่อไว้เผื่อนุกบ่มาก็เลยนึ่งเผื่อนะครับ ที่แบ่งครึ่งไง นะครับเพราะว่ากินอยู่สองคาบสามคาบบางทีผมกลับเขาบ้านค่ำนะครับ มันมีข้าวเย็นด้วยนะครับมันก็เลยเยอะนะครับ ข้าวใหม่กับถ้วยนึงนะครับข้าวเย็นน้ำ
โอเคจัด
กินเลยกินเลย
กินเลยค่ะ
แบ่งไว้ให้เพื่อนเอา อาจารย์กวบไว้
อันเดียวกัน
อันนี้บอกกินบอก
หนูผสมกันเพราะว่าอันนึงเผ็ดมากอันนี้
อันซังซ่อนนี่ มื้อนี้เอาซุปมาก่อน
พี่ฟางบอกพี่หนูนาหน่อยนะ
ถ้าหมักกินผักมันต้องแบบนี้ครับ นี่ครับผัก กับลาบไฟนะครับ เมนูอาหารเที่ยง
ลงไปผักกาด
แมวเหมียวเล่นกันอยู่นู่นนะครับ
คุกหั่นคุกนี่
ไปแล้ววิ่งไล่กัน
มาพี่ชอน
เอา
นั่งหนูนั่งนี่ก็ได้ไม่เป็นไร นั่งเลยค่ะคุณนั่ง
นั่งรถตัวน้อยๆดอก
นี่ก็มี
ตัวน้อยๆไม่เป็นไรไม่ต้องขยับ
นี่ก็นั่งนี้
มาเกือบลงแกงเห็ดแกงเขียดเนาะ
มากุนเชียงปลานะคะ
มา
อืม
เหลืองน่าทานมาก
ต้องขอบคุณ พี่แหม่มนะคะ
เหรอ
ใช่พี่แหม่มส่งมาให้แล้วที่บ้านก็เลยเอามาทอดกินที่นี่ ให้พี่ๆแล้วกินด้วยกันเพราะว่าหนูกินคนเดียว2 เดือนก็ไม่หมดค่ะ
พี่แหม่มนะครับส่งมาให้นะครับ
อร่อยมากเลยครับ
กุนเชียง
อร่อยมาก
อร่อยมากบามบอก
มันเป็นกุนเชียงปลาค่ะไม่ใช่กุนเชียงหมู
กุนเชียงปลา
แบบนุ่มดี
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ไม่รู้ว่ากินได้ไหม